ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูอีก หนึ่งอย่างสำหรับงานซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ชักโครกที่ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะยังไม่เข้าใจนะก็วันนี้เราเปลี่ยนชุดอะไหล่ในแท้งหม้อน้ำให้ลูกค้าเนี่ยยกชุดเป็นอะไหล่มาตรฐานตรงมาตรฐานเทียบเท่าจากมาตรคุณภาพมาตรฐานจากอเมริกานะก็เป็นกระบอกนะของเดิมเป็นแบบลูกลอยธรรมดาจากเป็นของคอตโต้โอเคผมวันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเรื่องที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ไม่เข้าใจนะคืออะไร ตัวก้านกดชักโครกนะ อ่าโอเคอันนี้เป็นก้านกดด้านหน้าคำว่าด้านหน้าคือมันจะอยู่ด้านหน้าของตัวแทงหม้อน้ำกดด้านหน้าลักษณะแบบนี้นะซึ่งหลายๆคนยังอาจจะยังไม่รู้คือเกลียวที่อ่าเป็นตัวล็อก อ่าก้านกด กับตัวเนื้อเซรามิกหรือว่าแท้งเนี่ยเกลียวพวกนี้เวลาขันล็อกมันจะเป็นเกลียวย้อนนะฮะซึ่งปกติทั่วไปเนี่ยเวลาเราขันนะขันเข้าทั่วไปมันก็จะเป็นขันตามเข็มนาฬิกา มันก็จะเป็นการขันเข้านะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแกนของ การกดชักโครกนะฮะไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านข้างอยู่สี่สิบห้าองศาที่เป็นเกลียวก้านกดลักษณะนี้เกลียวมีแหวนล็อกแบบนี้นะมันจะไม่ใช่เป็นตัวปุ่มกดนะเป็นแกนก้านโยกลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเกลียวย้อนนะฮะคือมันจะแตกต่างจากการขันเข้าทั่วไปเดี๋ยวไหมปกติเราขันเข้าขันแบบนี้ใช่ไหมฮะถ้าตัวเป็นก้านโยกชักโครกเนี่ยขันเข้าปกติจะเป็นการขันออกแล้วก็ถ้าเป็นแกนก้านโยกเช่นเดียวกันการขันออกก็จะเป็นการขันเข้า มันเป็นเกลียวย้อนเขาทำไว้เพื่ออะไรเพื่อกันมันคลายเวลาที่เรากดใช้งานนะ เวลาที่เรากดใช้งานเนี่ยถ้ามันทำเป็นเกลียวขันเกลียวมาตรฐานในตัวก้านโยกเนี่ยมันจะทำให้สกรูเนี่ย หลุดหรือคลายออกทำให้เกิดปัญหาเรื่องน้ำรั่วต่างๆนะเขาก็เลยออกแบบมา ใช้วิธีเป็นแบบ เกลียวย้อนก็คือกดปุ๊บมันมีการขยับหรือมีการเคลื่อนไหวมันก็จะไม่คลายมันก็จะไม่หลุดนะแต่ถ้า ใช้เป็นขันเกลียวเข้าธรรมดากดปุ๊บมันก็จะคลายใช้ทุกวันทุกวันทุกวันขยับทุกวันมันคลายเสร็จมันก็จะทำให้สายโซ่เนี่ย ตึงไปหย่อนไปเจอปัญหาน้ำรั่วลงโถนู่นนี่นั่นตลอดเวลาเขาเลยออกแบบมาให้เป็นแบบ เกลียวย้อนนะก็ถ้าใครซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะยังไม่เข้าใจ ให้คิดไว้ว่า มันเป็นเกลียวย้อนให้ทำสลับกันทั้งหมดขันเข้าเป็นขันออกขันออกเป็นขันเข้าเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่รู้เราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะคิดว่าเฮ้ยมันให้มาตรงรุ่นไหมเกลียวมันปกติหรือเปล่านู่นนี่นั่นไปขันแน่นขันแรงมันเสี่ยงที่เกลียวจะลูดแตกหักได้นะก็มันเป็นเกลียวสลับนะครับโอเคก็เผื่อใครยังไม่รู้ครับ